เพื่อนๆรู้จักการโบกรถกันไหมคะ ในไทยอาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ แต่ต่างประเทศเนี่ยมีเยอะเลยค่ะ คนที่ต้องการโบกรถเนี่ยเขาจะยื่นมือมาที่ถนนแล้วก็ทำมือแบบนี้ นี่เป็นสัญลักษณ์ของการที่บอกว่าเขาต้องการขอติดรถไปด้วยค่ะ แต่ใครจะคิดล่ะคะว่าการขอติดรถไปด้วย หรือว่าการรับคนที่โบกรถขึ้นมาด้วยเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นประสบการณ์หลอนไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Scary Top List รายการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์ และวันนี้นิตาก็จะมาทำหน้าที่ host พาทุกคนไปพบกับสิบ ประสบการณ์โบกรถสุดสยองค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ เอาล่ะ ไปเริ่มกันที่อันดับ สิบ เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับ สิบ เลยค่ะ กับรถตู้ปริศนา เคที่เป็นเด็กสาวมหาลัยที่ตัวเล็กบอบบางจนเหมือนเด็ก high school ถึงแม้ว่าเธอจะมีรถ แต่ว่าเธอก็เลือกที่จะนั่งรถประจำทางแทนค่ะ ในขณะที่เธอกำลังรอรถประจำทางอยู่นั้น ก็มีรถตู้คันหนึ่งค่ะ ขับผ่านเธอไปมาถึง สี่ห้า รอบด้วยกัน และแล้วเขาก็มาจอดที่ข้างหน้าเธอค่ะ และเปิดกระจกถามเธอว่าต้องการให้ไปส่งไหม เพราะอากาศหนาวเกินไปที่จะยืนรอรถประจำทางแบบนี้ เธอรีบปฏิเสธทันทีค่ะ และก็โชคดีที่รถประจำทางมาพอดีเลยค่ะ เธอรีบขึ้นรถอย่างโล่งใจ แต่ว่ารถตู้คันนั้นขับตามรถประจำทางมา และมาจอดข้างที่เธอนั่ง ทำให้เคที่ตกใจมาก เพราะว่าชายคนนั้นถือมีดเล่มใหญ่และแกว่งไปมาและชี้มาที่เธอค่ะ เมื่อถึงที่หมายเคที่รีบวิ่งลงจากรถ แต่ว่าชายคนนั้นวิ่งตามเธอมา โชคดีของเธอค่ะ ที่ชายคนนั้นสะดุดล้มทำให้วิ่งตามเธอไม่ทัน และเขาตะโกนไล่หลังเธอมาว่า ฉันจะตามหาเธอให้เจอ เธอเสร็จฉันแน่ โอ้ย ไม่อยากคิดเลยนะคะว่าถ้าเคที่ไปขึ้นรถตู้คันนั้นแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง อันดับที่เก้า คนขับรถบรรทุก ใครที่บอกว่าตัวเองเป็นคนกล้าไม่กลัวอะไร บางครั้งถ้าได้เจอสถานการณ์ที่กดดันอาจจะทำให้ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เรื่องของชายคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ชายคนนี้ได้โบกรถบรรทุกเพื่อจะกลับบ้าน เพราะว่าเขาขับรถไม่เป็น และเขาก็ชอบการเดินทางด้วยการโบกรถค่ะ คนขับรถบรรทุกคันนี้ดูเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไร และบังเอิญว่าวันนั้นเป็นวันที่หิมะตกทำให้ถนนค่อนข้างลื่น จึงจำเป็นจะต้องมีการเบรกบ่อยครั้งค่ะ ชายคนนี้เลยตะโกนบอกคนขับว่าระวังนะ แต่คนขับตะคอกกลับมาทันทีค่ะว่าอย่ามาตะคอกใส่ฉัน แล้วเขาก็บ่นพึมพำว่า แกชอบตะโกนใส่ฉัน บอกตั้งกี่ทีแล้วก็ไม่ฟัง ฉันไม่ฟังเธอแล้วได้ยินไหม ชายโบกรถตกใจและกลัวมากค่ะ เขาร้องไห้และพยายามที่จะลงจากรถ แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีที่เปิดประตูค่ะ ชายคนขับรถบรรทุกเห็นว่าเขาร้องไห้ จึงเปิดประตูและให้ลงไป เขารีบลงจากรถอย่างไม่ลังเล แต่ว่าชายคนขับรถบรรทุกเนี่ยตะโกนบอกเขาว่าเขาลืมหมวก เมื่อเขาได้หมวกคืน เขาสังเกตเห็นว่าในนั้นน่ะมีกระดาษแผ่นหนึ่งและแบงค์หนึ่งร้อยดอลลาร์อยู่ค่ะ ในกระดาษนั้นมันเขียนว่า ผมขอโทษ เอาเงินนี้ขึ้นรถกลับบ้าน และอย่าได้โบกรถอีก งงกับคนขับรถบรรทุกไหมอะคะ ถัดมาอันดับที่แปด เธอต้องมากับฉัน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายแท้ๆคนหนึ่ง เขาต้องการที่จะโบกรถกลับบ้านไปที่ลินคอล์นพาร์คฝั่งเหนือ และแล้วก็มีคนใจดีรับเขาขึ้นมาค่ะ แต่ระหว่างทางคนขับได้เลี้ยวลงไปฝั่งใต้ซึ่งเป็นคนละทางกัน ชายคนนี้จึงบอกว่า เอ้ย นี่มันผิดทางนะ คนขับรถตอบกลับมาทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัวค่ะว่า ไม่ใช่ นี่ถูกทางแล้ว เพราะว่าเธอต้องมากับฉัน และเมื่อรถจอดติดไฟแดงค่ะ ชายคนนี้รีบเปิดประตูหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต เขารอดมาได้ค่ะ สองปีผ่านไป เขาได้นั่งดูข่าวในทีวี และข่าวนี้ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะเขาได้เห็นชายที่รับเขาขึ้นรถนั้นถูกจับเพราะคดีฆ่าข่มขืนมากกว่า ยี่สิบ ศพเลยค่ะ โดยที่เปิดประตูฝั่งคนนั่งถูกแงะออกเพื่อกันเหยื่อหนี เป็นไปได้ว่าชายผู้โชคดีคนนี้อาจจะเป็นเหยื่อคนแรกที่ทำให้ฆาตกรรู้ตัวว่าควรจะเอาที่เปิดประตูออก หากอยากทำการฆาตกรรมให้สำเร็จค่ะ อันดับที่เจ็ด เพราะความใจดี เฮนรี่ ชายใจดีวัยกลางคนที่เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน วันหนึ่งขณะที่เขากำลังขับรถกลับเข้าตัวเมือง เขาก็ได้รับชายแปลกหน้าที่โบกรถเขาขึ้นมา ด้วยความใจดีค่ะ เขาได้บอกชายคนนี้ว่าให้ไปงีบที่หลังรถของเขาได้ เพราะว่าเขาดูเหนื่อยเหลือเกินค่ะ และเมื่อขับมาได้ครึ่งทาง ชายแปลกหน้าคนนั้นก็ได้หยิบปืนขึ้นมาและยิงเข้าที่ท้ายทอยของเฮนรี่ทันทีโดยไร้เหตุผลค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขโมยเงินของเฮนรี่ หรือไม่ได้ขโมยแม้แต่รถค่ะ สุดท้ายชายแปลกหน้าคนนี้โดนจับได้ แต่เฮนรี่ต้องพิการไปตลอดชีวิต เพราะว่าสมองของเขาโดนทำลายไปจนหมดค่ะ อันดับที่หก ลูกชายที่หายไป นี่เป็นเรื่องจริงของครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ ที่เล่าโดยคุณป้าผู้ที่สูญเสียลูกชายของตัวเองไป เพราะการโบกรถในเมืองนิวบรันสวิก ลูกชายของเธอหายตัวไปช่วงซัมเมอร์ หลังจากที่ออกจากบ้านไปแล้วก็โบกรถเพื่อที่จะไปที่ไหนสักแห่ง เธอเฝ้ารอ และก็หวังลึกๆในใจว่าลูกชายของเธออาจจะแค่ไปเที่ยวนานไปหน่อย แต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งตำรวจก็มาที่บ้านของเธอค่ะ และบอกว่าเขาเจอลูกชายของเธอแล้ว ลูกชายของเธอนั้นได้ออกไปโบกรถและมีคนรับเขาขึ้นไป จากนั้นก็ถูกฆ่าและโยนศพทิ้งไว้ที่แม่น้ำเซนต์จอห์นค่ะ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับคนที่เป็นแม่และรอให้ลูกกลับมา มาถึงอันดับห้ากันแล้วค่ะ กับเราชื่อเดียวกัน เจ้าของรถคันนี้กำลังขับรถไปที่เม็กซิโกค่ะ แล้วก็บังเอิญเจอชายคนหนึ่งโบกรถ จึงได้รับชายคนนี้ขึ้นมา เขาดูเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมากเลยค่ะ และเมื่อถามชื่อชายคนนี้ ชายคนนี้ก็ตอบว่าตัวเขาเองชื่อเดิร์ก เจ้าของรถตกใจมาก เพราะว่าตัวเขาเองก็ชื่อเดิบเหมือนกันค่ะ จากนั้นพวกเขาก็คุยเล่นกันเรื่องต่างๆตามปกติค่ะ และก็ส่งชายคนนี้ลงเมื่อถึงที่หมาย แต่เรื่องน่าขนลุกมันเกิดขึ้นตรงที่ เมื่อเขาขับมาถึงชายแดนที่มีการตั้งป้อมตรวจอะไรสักอย่าง เขาโดนโบกให้จอดรถและโดนสอบสวนค่ะ และเมื่อเขาถามตำรวจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ตำรวจตอบว่ามีหมายจับคนชื่อเดิบข้อหาฆาตกรรม ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าของรถจะรู้สึกยังไงที่รับฆาตกรขึ้นมาบนรถอะค่ะ ถัดมาอันดับที่สี่ Skin Walker หญิงคนนี้เลือกใช้ทางลัดในการขับรถกลับบ้านค่ะ ทางลัดนี้มืด เปลี่ยว รก แต่ว่าช่วยประหยัดเวลาได้แน่นอน เธอก็สังเกตเห็นหญิงชราคนหนึ่งค่ะ ผมดำยาว แล้วก็มีผ้าอะไรสักอย่างพันอยู่รอบตัว หญิงชราคนนี้นั่งอยู่ที่ถนน เธอจึงจอดถามว่าติดรถไปด้วยกันไหมคะ แต่หญิงชราคนนั้นค่อยๆยืนขึ้นแล้วกรีดร้องอย่างโหยหวน ผิวของเธอขาวซีดราวกับกระดาษ ตาลึกกลวงโบสีดำสนิท เธอตกใจมากค่ะ รีบเหยียบคันเร่งหนีทันที แต่หญิงชราคนนั้นก็วิ่งตามรถเธอมา และเมื่อกลับถึงบ้านค่ะ เธอก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนของเธอฟัง เพื่อนของเธอบอกว่า สิ่งที่เธอเจอนั้นน่ะ ไม่ใช่หญิงชรา แต่เป็นศพเดินได้อันดับที่สาม ลงผิดป้าย เรื่องขนลุกนี้ถูกบอกเล่าโดยพนักงานคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานสืบสวนค่ะ ความสยองขวัญเกิดจากการลงรถผิดป้ายค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งได้บอกกับคนขับรถประจำทางว่า เธอเผลอหลับไปทำให้เลยป้ายเธอต้องการจะลง เธอจึงต้องการที่จะลงรถเพื่อไปโบกรถและย้อนกลับไปทางนั้นค่ะ คนขับรถจึงจอดให้เธอลงระหว่างทาง และนั่นเป็นจุดสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอ ผ่านไปถึงสิบห้าปี มีหญิงนักท่องเที่ยวคนหนึ่งกำลังรอโบกรถระหว่างทาง เธอเดินไปสะดุดกับบางอย่างเข้า ปรากฏว่ามันคือศพคนที่โดนผูกร่างติดไว้กับต้นไม้ค่ะ มันคือศพของหญิงสาวที่ลงผิดป้ายคนนั้น ผลจากการชันสูตรพบว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆที่ร่างกาย แต่ว่ามีคนผูกเธอไว้กับต้นไม้ และปล่อยเธอไว้ตรงนั้น ทิ้งให้เธอตายทั้งเป็นค่ะ มาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะคะ กับอย่ารับคนโบกรถ นิกกี้ได้รับชายคนหนึ่งขึ้นรถมา ชายคนนี้ดูเป็นคนขี้อายและขี้เกรงใจ พวกเขาได้คุยกันนิดหน่อย และก็แวะข้างทางเพื่อหาข้าวกินค่ะ นิกกี้เสนอที่จะจ่ายค่าข้าวให้ เพราะว่าข้าวเนี้ยมันก็ไม่ได้แพงอะไร จากนั้นเธอก็ส่งชายคนนี้ลงตรงที่เขาต้องการ ชายคนนี้ได้ขอเบอร์นิกกี้ไว้ค่ะ แล้วเรื่องขนลุกมันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละ สัปดาห์ต่อมา นิกกี้ได้รับสายจากชายคนนี้ แต่เขาไม่ปล่อยให้เธอได้พูดอะไรเลย เขาบอกกับเธอว่า เธอควรจะต้องขอบคุณพระเจ้าที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี เพราะว่าจริงๆแล้ว เขาตั้งใจที่จะฆ่าข่มขืนเธอ แล้วเอาศพเธอไปโยนทิ้ง จากนั้นก็ขโมยรถเธอค่ะ แต่ว่าหลังจากที่นิกกี้เลี้ยงข้าวเธอ ทำให้เขาตัดสินใจทำแบบนั้นไม่ลง และเขาก็บอกนิกกี้ต่ออีกว่า ต่อไปนี้นิกกี้ได้โปรดเถอะ ได้โปรดอย่ารับคนแปลกหน้าขึ้นรถอีก และเขาก็วางสายทันทีค่ะ อึ้งไปเลยค่ะนิกกี้ มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะคะ กับ The Central Arkansas Dark Legend เรื่องราวต่อไปนี้คือตำนานที่ถูกเล่าขานในมหาวิทยาลัย Central Arkansas แห่งรัฐอาร์คันซอ ที่ทางหลวงหมายเลข สามหกห้า มีเด็กหญิงใส่ชุดสีขาวขาดวิ่นเดินอยู่กลางสายฝน และบังเอิญว่ามีชายใจดีขับรถผ่านมา จึงเสนอที่จะขับรถไปส่งเธอที่บ้าน พร้อมกับเอาเสื้อแจ็คเก็ตของเขาคลุมเธอไว้เพื่อให้เธอหายหนาว และเมื่อมาถึงบ้านของเธอ จู่ๆเด็กสาวคนนั้นก็หายตัวไป เขาจึงเดินลงไปที่บ้านและเคาะประตู เพื่อที่จะเช็คว่าเธอได้เข้าบ้านไปอย่างปลอดภัยแล้วใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ต้องช็อก เพราะแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่า ลูกสาวของเธอตายไปแล้วจากอุบัติเหตุรถชน แต่วิญญาณของเธอจะคอยมาโบกรถแบบนี้ทุกๆปี เพื่อที่จะกลับบ้าน ชายคนนี้ไม่เชื่อค่ะ จึงได้ขับรถไปที่สุสาน แล้วเขาก็ได้พบกับหลุมศพของเธอจริงๆ แต่ที่น่าขนลุกสุดๆอ่ะ มันก็น่าจะเป็นแจ็คเก็ตของเขาค่ะ ที่มันวางพาดอยู่บนหลุมศพนั้น เออ แต่ละเรื่องหลอนไปเลย ไม่กล้ารับคนแปลกหน้าขึ้นมาแล้วล่ะค่ะเนี่ย รับคนขึ้นมาก็กลัวโดนฆ่า แต่ว่าน่ากลัวกว่า ถ้ารับขึ้นมาแล้วไม่ใช่คน ใครเคยมีประสบการณ์แปลกๆแบบนี้บ้างไหมคะ ถ้ามีแล้วก็มาเล่ามาคอมเมนต์ให้พวกเราฟังหน่อยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าเป็นสายชอบฟังเรื่องราวน่ากลัวน่าขนลุกแบบนี้แล้วก็รับรองไม่ผิดหวังค่ะ สำหรับวันนี้นิตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย